ศรีหิรัญ พาณิชย์จังหวัดระนองนะคะ และนายพรศักดิ์แก้วถาวรประธานหอ
ဒီ အနေထား ရမြန်မာနိုင်ငံနဲ့ဆက်စပ်နေတဲ့မြို့တစ်မြို့လည်းဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ရနောင်းခရိုင်ရဲ့ဒီကျန်းမာရေးပေါ်အခြေခံ ပြီးတော့
กดไลค์กดแชร์ค่ะเพจของอสมทระนองด้วยค่ะ
အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီရနောင်းခရိုင်ဟောခရိုင်ရဲ့ဂုဏ်သရေရှိဟိုတယ်တစ်ခုဖြစ်တဲ့ Eiffel Hotel မှာဒီကနေ့ကျင်းပတဲ့ Ranong Trade and Fair Match နှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်သုံးပွဲကိုအခုကျွန်တော်တို့တရားဝင်ကျွန်တော်တို့တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲကိုတောင်းဆိုလိုပါတယ်ခင်ဗျ။
และโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแถลงข่าว งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าไทยเพื่อนบ้าน และเจรจาธุรกิจระนองเทรดแฟร์
ภาพ การเกษตรมูลค่าสูง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ เป็นประเด็นการพัฒนาของจังหวัดระนองในภาพรวมนะครับ แต่ที่เราเจาะลึกมา ที่รับท่านพาณิชย์รับผิดชอบประเด็นยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือประเด็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดที่ห้านะครับ ก็คือการเชื่อมโยงการค้ากับ กลุ่มประเทศบิมเทคนะครับ และอาเซียนนะครับ กลุ่มบิมเทคก็คือบาง
ซึ่งเรามีการค้ากันมาด้วยกันเนี่ยนะฮะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วระนองกับเกาะสอง เป็นเสมือนเมืองพี่และเมืองน้องกันนะฮะ ระนองเป็นบัลลมีปริมาณประชากรอยู่แสนเก้าเกาะสองก็ใกล้เคียงกันเลยฮะจังหวัดเกาะสองก็อยู่ประมาณสองแสน
ရနောင်းမြို့ရဲ့သဘာဝဆိုလို့ရှိရင်စားလို့လည်းကောင်းတယ်နေလို့လည်းကောင်းတယ်သဘာဝလည်းကောင်းတယ်ရာသီဥတုလည်း
กันตามกรอบของโครงการดังกล่าว และก็ทำให้เกิดเป็นงานมหกรรมการในพื้นที่ และมีการเชื่อมโยงกันด้วยที่เราต้องมีความจำเป็นในการที่จะกระตุ้น
ပြင်ဆင်ထားတာလုပ်ဆောင်ထားတာရှိပါလဲဆိုတာစတင်မေးမြန်းခြင်းဖြစ်ပါတယ်။
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ตามตามกรอบของโครงการในครั้งนี้ขึ้นนะคะระนอง Trade Fair and Matching
များအချက်လက်တွေများဘာတွေရှိပါလဲဆိုတာမေးမြန်းခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ကျေးဇူးပြုပြီးနားဆင်ပေးပါခင်။
ครับ สวัสดีทั้งกระจายไปทั่วเลยไม่ว่าจะไปออกกวางตงไปออกที่ไหนตามเส้นทางของประเทศจีนนะฮะซึ่งมีมูลค่า สินค้าในเชิงเกษตรนะฮะโดยเฉพาะทุเรียนของภาคใต้เรา นะไม่ว่าจะเป็น
ဆိုင် အားလုံးလည်းပြင်ဆင်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒီပွဲကြီးကို
แสดงและจำหน่ายสินค้าไทยเพื่อนบ้าน และเจรจาธุรกิจระนองเทรดแฟร์แอนด์แมทชิ่ง